สวัสดีค่ะ คุณหมอคะในช่วงนี้นะคะ เราได้รับเกียรติอย่างยิ่งจากคุณหมอจเด็จธรรมธัชอารีเลขาธิการสปสชนะคะ สวัสดีค่ะ คุณหมอคะ
สวัสดีครับคุณONUMAครับสวัสดีครับ
ค่ะ คุณหมอเหนื่อยไหมคะช่วงนี้คุณหมอคะ
โอ้โหยุ่งยุ่งหน่อยฮะ
<laughs> นะคุณหมอคะตอนนี้ยอดคนที่โทรเข้ามาหนึ่งสามสามศูนย์ของสปสชเราเฉลี่ยต่อวันอยู่ประมาณเท่าไหร่แล้วคะคุณหมอคะ
เกือบห้าหมื่นครับเมื่อสองวันก่อนนี้ทะลุห้าหมื่นไปเลยครับ
อ๋อแสดงว่าตอนนี้ลดลงนิดหนึ่งเหรอคะคุณหมอคะ
ไม่ไม่ลดลงเลยครับจริงๆก่อนหน้านี้เราต้องเรียนนะฮะก่อนหน้าที่จะมีการจำนวนผู้ป่วยโควิดสูงๆเนี่ยสูงสุดเราก็ประมาณสักสองหมื่น
อ๋อ ค่ะ
แต่ตอนนี้หลังจากสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยแต่ละวันเนี่ยเกิน สี่หมื่นห้าพัน ทุกวันมีบางวันถึง
อืม
ห้าหมื่น แล้วก็ในจำนวนสายที่เข้า ห้าหมื่น เนี่ยประมาณ สามหมื่น เนี่ยต้องการคุยกับเจ้าหน้าที่ ทีนี้จะเห็นว่ามีช่วงหนึ่งที่เราก็บอกว่าสายไม่ค่อยติดแล้วก็หลุดไปเยอะ
อ๋อ ค่ะ
แต่นี้เราก็พยายามเพิ่มเจ้าหน้าที่เข้าไปส่วนหนึ่งอีกหนึ่งร้อยห้าสิบคนเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ข้างในเราก่อนนะฮะเติมแต่เดี๋ยวต้นเดือนนี้ก็จะจ้างเข้ามาเพิ่มอีกหนึ่งร้อยห้าสิบ
อืม แสดงว่า
ทั้งหมดเราเชื่อว่าอืมครับ
ค่ะขอขออนุญาตคุณหมอตอนนี้สปสชเรามีทั้งหมดกี่สายแล้วคะคุณหมอพอเราเพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งร้อยห้าสิบ
อ่าเราตอนนี้เราก็อ่าถ้าวันที่สี่นี่ก็จะเป็นหกร้อยสายตอนนี้สี่ร้อยห้าสิบเพราะเดิมเนี่ยเรามีคนรับโทรศัพท์สามร้อย
อ๋อ ค่ะ
คือสายจริงๆมันเข้าได้ตลอดเวลาเนี่ย สามพัน แต่ว่าคนรับโทรศัพท์เนี่ยมีสามร้อยนี้สามร้อยเนี่ยมันไม่พอต่อสายปริมาณ
อ๋อ ค่ะ
สามหมื่น คนที่จะขอเข้ามาคุยพร้อมๆกัน
อือฮึ
นะครับ
ค่ะ
ก็ต้องเพิ่มไปอีกแต่เท่าที่ถ้าเกิดมันยังคง สามหมื่น เนี่ยเท่าที่เราประเมินนะมันต้องขึ้นไปถึงคนรับโทรศัพท์ถึงแปดร้อยดังนั้นตอนนี้กำลัง
โอ้
ขอกำลังใช้เป็นคล้ายๆพาร์ทไทม์คือมาทำกันบางชั่วโมงตอนนี้กำลังติดต่อไปทางวิทยาลัยพยาบาลต่างๆเพื่อขอน้องๆที่เพิ่งจบพยาบาลและอาจจะยังว่างอยู่
อือฮึ
ตอนนี้กำลังจะติดต่ออาสาสมัครต่างๆก็อาจจะขออนุญาตประชาสัมพันธ์ตรงนี้เลยนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ท่านใดที่สนใจอาจจะมาช่วยเรารับโทรศัพท์สองชั่วโมงสามชั่วโมงบ้างอะไรเนี่ยกรุณาติดต่อมาทางสปชนะครับเราก็จะอาจจะรบกวนฝึกสักวันหนึ่งแล้วก็มารับโทรศัพท์จริงๆคำถามที่เราที่น้องถามมาเนี่ยไม่ยากหรอกครับสามสี่ห้าข้อเนี่ยก็สามารถจะเข้าได้และท่านสามารถใช้โทรศัพท์ท่านทำงานได้ถ้าท่านมีคอมพิวเตอร์ก็ทำอยู่ที่บ้านก็ได้
อือฮึ ค่ะ โอ้โฮ
ของเราง่ายเพราะเรามีระบบต่อต่อเชื่อมกันอยู่อันนี้ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เลยถ้าท่านใดสนใจอาสาสมัครใดสนใจโดยเฉพาะบุคลากรสาธารณสุขครับก็ยินดีนะครับตอนนี้เรายังรับอยู่ครับผม
อือฮึ ค่ะ โอ้ดีจังเลยคุณหมอคะอย่างการโทรเข้ามาที่หนึ่งสามสามศูนย์ของเราส่วนมากเนี่ยเป็นช่วงกลางวันไหมคะหรือว่ากลางคืนจะเยอะกว่าคะคุณหมอคะ
กลางคืนจะเยอะกว่านะครับโดยเฉพาะรอบนี้จะเห็นว่าช่วงประมาณสัก หกโมงเย็นถึงสามทุ่มเนี่ยจะสูงเป็นพิเศษ
อืม เพราะอะไรคะอืม
เข้าใจว่าตอนนี้ก็คือกลางวันเนี่ยพี่น้องประชาชนเนี่ยท่านก็จะหาหน่วยบริการก่อน ต้องเรียนว่าก็อาจจะไปหน่วยบริการบ้างไปติดต่อตามหน่วยบริการทีนี้ตอนเย็นแล้วหน่วยบริการส่วนใหญ่เนี่ย
อ๋อ ปิด
บางทีเขาก็ปิด
อือฮึ
ปิดเสร็จท่านก็จะโทรมาหาเรานะครับในการที่จะขอเข้าระบบนี้ส่วนใหญ่เราก็จะแนะนำนะไม่มีอาการเราก็จะให้เข้าที่เรียกว่า
ค่ะ
home isolation คือดูแลที่บ้านในส่วนใหญ่ท่านบางส่วนเนี่ยต้องเรียนว่าประมาณครึ่งหนึ่งของคนที่โทรมาเนี่ยปฏิเสธแต่อยากจะตรวจที่เรียกว่า อาร์ ที พี ซี อาร์ บ้างอยากจะขอเข้าโรงพยาบาลโรงแรมบ้างอะไรอย่างนี้นะครับก็
อืม
อาจจะเป็นปัญหาในส่วนของที่ท่านอาจจะต้องไปเบิกประกันอะไรกันด้วยอะไรอย่างนี้นะครับมันก็จะทำให้ตรงนี้ติดพอสมควร
อืม
เราก็ขอคำแนะนำนะครับว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยให้ให้เข้าระบบการดูแลก่อนไหม นอกจากนั้นเข้าไปแล้วก็ปรากฏว่าก็เกิดอีกปัญหาหนึ่งว่าหน่วยบริการเนี่ยไม่โทรกลับไปในหกชั่วโมงนี้ไม่โทรกลับไปเจ้าหน้าที่ก็
อืม อ๋อ
ประชาชนก็กังวลในนี้เราก็ขอแนะนำให้ท่านเข้าเป็นเพื่อนไลน์กับสปช.นะที่ แอท ไซน์ เอ็น เอส เอส โอ เพราะว่าท่านจะได้ส่งข้อมูลมาเพราะว่าคนที่จะโทรกลับไปจากท่านจริงๆคือหน่วยบริการที่บอกว่าหกชั่วโมงเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แต่นั้นถ้าไม่โทรกลับไปเนี่ยเราแนะนำให้ท่านเพิ่มสปช.เป็นเพื่อนแล้ว เทคกลับมาว่ายังไม่ได้รับการติดต่อเดี๋ยวเราจะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยไปดูแลให้ต่อนะครับ
อืม ค่ะ โดยหลักการเวลาคนโทรเข้ามา หนึ่งสามสามศูนย์ เนี่ยนะคะ ที่คุณหมอบอกว่า ห้าหก หัวข้อที่เราจะอบรมอาสาสมัคร ซึ่งถ้าหากท่านผู้ฟังท่านไหนสนใจก็โทรมาสมัคร หนึ่งสามสามศูนย์ ได้ คุณหมอคะ อย่างกรณีที่มีคุณผู้ฟังโทรศัพท์เข้ามา หนึ่งสามสามศูนย์ นะนะ ซึ่งถ้าหากคุณผู้ฟังท่านไหนฟังอยู่อยากจะร่วมเป็นอาสาสมัครกับสปสช.ก็วันละ สองสาม ชั่วโมงก็ได้นะฮะ โทรโทรศัพท์มาสมัครได้อะนะฮะ
ได้ได้ครับได้ครับโทรศัพท์มาสมัครได้เลยครับบอกว่าจะขอสมัครมาเป็นอาสาสมัครตอนนี้เราก็มี
อื ม
พยายามเปิดรับอยู่ในสัปดาห์นี้นะครับที่เราพยายามติดต่อไปยังหน่วยราชการต่างๆวิทยาลัยพยาบาลตอนนี้ก็พยายามติดต่อไปหลายๆที่ที่เป็นส่วนที่คิดว่าจะมาช่วยเราได้นะครับเพราะเราเราเชื่อว่าเรามีสายรับเพียงพอแต่ว่าคนรับเนี่ยอาจจะไม่พอครับผม
ค่ะ อืม ค่ะ อืม เข้าใจค่ะ คุณหมอคะ ถ้าเกิดมีคนโทรไปที่สปสชหนึ่งสามสามศูนย์ ห้าหก คำถามอะค่ะ ที่เป็นพื้นฐานที่จะต้องเตรียมตอบคืออะไรคะคุณหมอคะ จะได้เตรียมตัวกันไปก่อน
หลักๆเลยก็คือส่วนหนึ่งก็คือชื่อที่อยู่ใช่ไหมครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
แล้วก็ท่านตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ เป็นบวกที่อยู่ท่านอยู่ตรงไหนเพราะเราก็จะได้จับคู่ท่านกับหน่วยบริการซึ่งจริงๆคำถามเนี้ยท่านสามารถเข้าในเว็บไซต์เราก็ได้เข้าในไลน์เราก็ได้ก็กรอกเหมือนกัน
อ๋อ อือฮึ ค่ะ
แต่บางครั้งที่น้องประชาชนเนี่ยอ่ามันส่วนหนึ่งต้องเรียนว่าครึ่งหนึ่งเนี่ยพร้อมจะตอบคำถามพวกนี้แล้วเข้าระบบบริการแต่อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยแม้จะตอบแล้วท่านก็จะอาจจะขอให้เราช่วยหาโรงแรมที่เรียกว่า
ค่ะ
hospital หรือเข้าโรงพยาบาลด้วยเหตุที่ส่วนใหญ่จะอ้างว่าโรงงานขอเอกสารรับรองบ้างหรือว่าตอนนี้ไม่สะดวกที่บ้านบ้างอะไรอย่างนี้นะครับและเวลาเราแนะนำเรื่อง
อือฮึ อือฮึ
community isolation ที่อยู่ในชุมชนท่านก็อาจจะบอกว่าไม่ค่อยสะดวกเข้าใจว่าคงมีเหตุผลหลากหลายนะครับแต่ว่าก็เราพยายามจะจัดระบบตรงนี้โดยเฉพาะกรุงเทพปริมณฑลก็ต้องยอมรับว่าในส่วนตรงนี้ก็พยายามจับคู่และจับคู่โดยระบบเราเนี่ยจะส่งข้อมูลไปไว้ที่ฐานข้อมูลหนึ่งและหน่วยบริการเนี่ยจะต้องไปกดรับนี้หน่วยบริการบางครั้งไม่กดรับ
อืม ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นปัญหาพี่น้องประชาชนก็จะโทรกลับมาซ้ำบางท่านก็ซ้ำหลายครั้งนะครับโทรกลับมาเพราะว่าไม่ได้รับการติดต่อตอนนี้ก็พยายามประสานหน่วยบริการนะครับโดยเฉพาะเขตกรุงเทพมหานครที่จะให้ผู้อำนวยการเขตทุกเขตช่วยกรุณาซึ่งเราตกลงกันไว้แล้วครับแล้วก็มาช่วยกันดูว่าจะเข้าระบบอย่างไรจะนำเข้าได้ในหกชั่วโมงอย่างไรนะครับ
อ๋อ อือฮึ อือฮึ แสดงว่าถ้าตรวจด้วย เอ ที เค เราเจอว่าขึ้น สอง ขีด โทรไป หนึ่งสามสามศูนย์ ยืนพื้นเจ้าหน้าที่จะแนะนำให้เราอยู่ที่บ้านก่อน อย่างงั้นใช่ไหมคะคุณหมอ?
ถูกต้องครับโดยโดยหลักจะเป็นอย่างนั้นยกเว้นว่าเดี๋ยวตอนนี้เข้าใจว่าทางกระทรวงสาธารณสุขจะเพิ่มมาตรการขึ้นใหม่นะครับตอนนี้เราเมื่อเมื่อวันอาทิตย์นี้ก็เพิ่งประชุมกับท่านอธิบดีกรมการแพทย์ท่านจะมีนโยบายใหม่คืออาจจะให้บริการเป็นลักษณะคล้ายๆผู้ป่วยนอกที่ใช้ท่านใช้คำว่าเจอแจกจบหมายความว่าเมื่อเจอคนไข้ปั๊บก็จะให้หน่วยบริการอาจจะใช้ระบบวิดีโอคอลก็ได้แล้วก็จ่ายยาแล้วก็จบเลยถือว่าท่านดูแลตัวเองที่บ้านได้เลยเพราะว่าเชื่อว่าส่วนหนึ่งอาการไม่หนักนะครับ
อ๋อ ค่ะ แล้วยาเหล่า อา อ๋อ ก็คือยาเหล่านั้นน่าจะทำให้คนที่ติดโควิดหายจากอาการโควิดได้ใน สาม วัน ห้า วัน เจ็ด วัน อย่างงั้นเหรอคะคุณหมอคะ?
ถูกต้องครับยาตอนนี้ก็จะมีสามระดับอย่างเช่นเป็นยาบรรเทาอาการถ้าอาการน้อยมากๆนะครับหรือว่าอาจจะใช้ยาฟ้าทลายโจรซึ่งเราก็เชื่อว่าอาจช่วยได้หรือบางส่วนถ้ามีอาการมากอีกหน่อยท่านก็อาจจะพิจารณาให้ยาต้านไวรัสที่ชื่อว่าฟาวิพิลาเวียอันนี้จะขึ้นอยู่กับดุลพินิจของแพทย์เข้าใจว่าเดี๋ยวตัวมาตรฐานในทางกรมการแพทย์กำลังจะออกอยู่นะครับแล้วก็เข้าใจว่าพรุ่งนี้จะเริ่มดำเนินการทางสปสช.ก็จะปรับเปลี่ยนยุทธวิธีในการรับโทรศัพท์ใหม่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านเข้ามาแล้วเราประเมินว่าอาการน้อยและสามารถจะตุรักษาในลักษณะผู้ป่วยนอกได้เนี่ยเราจะส่งให้หน่วยบริการที่ให้บริการแบบผู้ป่วยนอก
อือฮึ อือฮึ
อันนี้เดี๋ยวขอรออีกนิดนึงจากความชัดเจนจากกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ค่ะ อือฮึ คุณหมอคะ แล้วอาการแบบไหนที่เราไม่ควร Home Isolation แล้วคะ?
จริงๆเนี่ยอาอาการที่บ่งบอกว่าจะลงที่ปอดจริงๆดูพื้นฐานก่อนนะฮะถ้าท่านเป็นกลุ่มหกศูนย์แปดอันนี้ให้พึงระวังไว้
อือฮึ
นะครับหกศูนย์แปดว่าอายุหกสิบมีโรคประจำตัว
ค่ะ
หกเจ็ด โรคเป็นคนท้องแล้วก็ไม่ได้ฉีดวัคซีนเนี่ยกลุ่มนี้จริงๆเราไม่อยากให้ต้องประเมินเลยฮะจะเอาเข้าระบบรักษาเลยครับเพราะฉะนั้นเราตอนนี้เรากำลังให้ทางน้องๆของเราเนี่ยว่าถ้ากลุ่มนี้ยังไงต้องหาโรงพยาบาลให้อยู่เพราะเราเชื่อว่ามีโอกาสที่จะเปลี่ยนไปในลักษณะที่อาการที่แย่ลงอาการที่แย่ลงส่วนใหญ่ก็คืออาการที่ลงปอดลงปอดก็คืออาจจะมีหอบเหนื่อยไข้สูงมากหายใจไม่สะดวกอาการมีวิงเวียนหรือว่าถ้าถ้าเป็นเด็กก็ซึมลงอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับก็อาการอย่างนี้จะบ่งบอกถึงว่าเป็นอาการที่รุนแรงจะต้องนำเข้าระบบการรักษาครับ
อือฮึ อ๋อ ค่ะ อือฮึ อือฮึ ค่ะ เอาล่ะ คน คนแก่คือกลุ่มใหญ่ที่เรา เราเห็นปุ๊บ ก็อยากจะให้เข้าโรงพยาบาลเลยนะคะถ้าอยู่ในหกศูนย์แปดอืม
ถูกต้องต้องเรียนว่าการรับโทรศัพท์เนี่ยเราไม่สามารถประเมินอาการได้ละเอียดมากเพราะเราไม่ได้เห็นตัวคนไข้ไม่ได้ซักประวัติและน้องๆที่เราเป็นคนซักประวัติเนี่ยต้องเรียนว่าบางส่วนเนี่ยไม่ได้เป็นหมอนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ที่เราฝึกเข้ามาดังนั้นอ่าดังนั้นเราต้องยอมรับว่าอ่าการให้ข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยแล้วเรากรองเบื้องต้นที่ง่ายที่สุดเนี่ยจะช่วยเราแล้วเราจะส่งให้หน่วยบริการเป็นคน
อืมเป็นจิตอาสา อืม
ที่จะช่วยกันดูอีกครั้งหนึ่งแต่โชคดีที่โอมิครอนครั้งนี้ส่วนใหญ่ถ้าเราหนึ่งอายุไม่เข้าหกสิบเนี่ยเกือบจะเรียกว่าและได้วัคซีนมาสองเข็มแล้วเนี่ย
อือฮึ ค่ะ
เกือบจะมั่นใจได้ว่าอาการน่าจะเบาแล้วส่งให้หน่วยบริการได้เลยในการคัดกรองโดยที่ไม่จำเป็นต้องเข้าโรงพยาบาลก็ได้ครับ
ค่ะ แล้วในส่วนของกลุ่มเด็กนี่ เด็กอายุเท่าไรลงมาคะ คุณหมอถึงเรียกว่า อันนี้คือกลุ่มที่น่าห่วงที่จะ
จริงๆตอนนี้ทางราชวิทยาลัย
ค่ะ อา
กุมารแพทย์เนี่ยจริงๆท่านอาจจะให้ดูอาการเป็นหลักนะครับดังนั้นเวลาเราซักประวัติเนี่ยไม่ไม่ได้หมายความว่าเด็กทุกคนต้องเข้าโรงพยาบาลเด็กก็จะดูจากอาการอย่างเช่นถ้าเด็กเล็กๆเนี่ยอายุต่ำกว่าหนึ่งขวบซึมลงไม่ดูดนมนะครับอาการไข้สูงอย่างเงี้ยน่าจะอยู่ในในส่วนที่เราจะนำเข้า
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อือฮึ โรงพยาบาล
โรงพยาบาล
อือฮึ
แต่ถ้าไม่มีอาการอย่างนั้นยังวิ่งเล่นได้อาการเหมือนไข้หวัดต่างๆก็ยังจะให้บริการรักษาเป็นลักษณะที่อยู่ที่บ้านก็ได้ครับแต่อะไรก็ตามเนี่ยเด็กยังอยากให้โทรศัพท์มาก่อนนะครับเพราะว่าจะได้มีการประเมินเพิ่มเติมเพราะว่าจะมีคุณหมอเด็กเนี่ยที่เป็นอาสาที่จะช่วยกันประเมินเพิ่มเติมได้ด้วยครับ
อือฮึ อืม แต่ยกเว้นถ้าต่ำกว่า หนึ่ง ขวบ แล้วก็คุณ คุณแม่ก็ขอให้ ให้หาโรงพยาบาลไว้ก่อนดีกว่า
อ่าอันนี้อาจจะอาจจะระวังเป็นพิเศษนิดหนึ่งแล้วก็โทรเข้ามาเราอาจจะต้องปรึกษากับกุมารแพทย์นิดหนึ่งครับถ้าต่ำกว่าหนึ่งขวบครับผม
อืม ค่ะ คุณหมอคะ แล้วในการที่ส่งไปที่โรงพยาบาล ทุกวันนี้โรงพยาบาลในเครือ สปสช. เครือข่ายด้วย พอใช่ไหมคะ พร้อมอยู่ใช่ไหมคะคุณหมอ?
คือถ้าเป็นสีเหลืองสีแดงเนี่ยมั่นใจว่าพร้อมนะครับแต่ส่วนใหญ่ที่เรามีปัญหามากๆก็คือสีเขียวที่ต้องการเข้าระบบการรักษาในโรงพยาบาลอันนี้มันจะมันจะมันจะยากเพราะว่าโรงพยาบาลเนี่ยเขาจะเก็บเตียงเหลืองกับแดงไว้ถึงแม้คุณเป็นเขียวเขาก็จะไม่ให้นอนเตียงพวกนี้
อืม อือฮึ
มันก็เลยทำให้มันเกิดความวุ่นวายหน่อยหนึ่งแล้วก็บางส่วนเนี่ยที่เคยมีลักษณะเปิดเป็นโรงแรมที่เรียกว่า
อ๋อ ค่ะ
hospital เนี่ย
ค่ะ
บางส่วนท่านก็ยกเลิกไปเพราะว่ามันมันมีช่วงหนึ่งที่จำนวน
ลดลง
ผู้ป่วยลดลงอ่าดังนั้นก็ต้องอาจจะอ่าและยิ่งนโยบายตอนนี้พยายามจะทำให้โควิดส่วนหนึ่งที่เป็นสีเขียวเนี่ยอ่าลดการเข้าใช้โรงพยาบาลมากขึ้นเพราะฉะนั้นจำนวนจริงๆเนี่ยเราเชื่อว่าถึงแม้จะมีอ่าบอกว่าจำนวนมากหรือพอแต่บางครั้งมันยังไม่ถูกใจผู้โทรเข้ามาทุกอย่างถูกไหมบางท่านต้องการแบบนี้บางท่านต้องการโรงพยาบาลบางท่านต้องการโรงแรม
อืมค่ะ อือฮึ ค่ะค่ะ อือฮึ
เวลาเราแนะนำไปในชุมชนท่านก็ฟังชุมชนอาจจะรู้สึกไม่ค่อยสบายใจอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็อาจจะอาจจะเวลาจะทำให้ทุกคนพอใจนี่บางทีอาจจะยากนิดหนึ่งครับ
ค่ะ อืม ค่ะ นอกเหนือจาก Hospitel แล้ว ตัวโรงพยาบาลสนาม ร เราก็ยัง ยัง ว รองรับได้สบายอยู่ใช่ไหมคะคุณหมอ ยังไหวอยู่ใช่ไหมคะ?
ขณะนี้จริงๆท่านจะใช้คำว่าศูนย์พักคอยในกรุงเทพนะจะใช้ศูนย์พักคอยอ่าดังนั้นศูนย์พักคอยเนี่ยทางกรุงเทพมหานครท่านก็ยืนยันว่ามีเพียงพอบางที่เนี่ยอาจจำนวนไม่เต็มด้วยแต่ว่าอ่ามันจะต้องอยู่ในที่ที่ว่าใกล้ใกล้บ้านเราหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยตอนนี้เข้าใจว่าทางกรุงเทพมหานครพยายามจะขยายให้มีทุกเขตอย่างน้อยในทุกเขตเนี่ยมีศูนย์พักคอยเราจะได้ไม่รู้สึกว่าไกลจากบ้านมากไป
อาศูนย์พักคอย ค่ะๆ อ๋อ อืม ค่ะ คุณหมอ
นะครับแล้วจริงๆตอนนี้ในบ้านถ้าไม่ไม่ลำบากเกินไปขนาดนี้
อืม ค่ะ
ถ้าพอจะแยกกักได้บ้างเนี่ยจริงๆบ้านเนี่ยน่าจะเป็นหน่วยที่ดูแลง่ายที่สุดนะครับเพราะเราส่งยาส่งอะไรเสร็จเนี่ยอยู่บ้านไม่เกินสามวันอาการก็ดีขึ้นแล้วครับ
คุณหมอคะ ระหว่างอยู่ศูนย์พักคอยกับอยู่บ้าน อันไหนปลอดภัยกว่ากันคะ?
จริงๆได้ทั้งคู่เพียงแต่ว่าเพราะอาการยังไงเราก็มั่นใจว่า แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่ลงปอดเพราะว่าเชื้อตัวนี้ค่อนข้างจะอยู่ที่หลอดลมเพราะฉะนั้นจะมีอาการไอ
อืม ค่ะ
แล้วหลังๆเท่าที่เราประเมินเนี่ยการให้ยาสักวันสองวันก็ดีขึ้นแล้วเพียงแต่พี่น้องประชาชนอาจจะกลัวแล้วก็รู้สึกว่าอาจจะติดคนในบ้านอะไรต่างๆเหล่านี้แต่ถ้าบ้านยังพอมีที่อยู่นะมีมีมีห้องแยกได้นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
เรายังแนะนำว่าบ้านน่าจะน่าจะสะดวกที่สุดนะครับตอนนี้ครับ
บ้านน่าจะสะดวก น่าจะเหมาะกว่านะคะ กับการที่คนที่มีอาการแล้วเขาพยายามไปหาที่รักษาเอง แล้วก็ไปโรงพยาบาลเอกชนก็ดีกว่า ทำนองเนี้ยนะคะที่เขาคิด ในเรื่องของการดูแลเรื่องค่ารักษาพยาบาล ตอนนี้เรา เราดูแลกันยังไงคะ คุณหมอจเด็จคะ
คือค่ารักษาเนี่ยต้องต้องยืนยันว่าเรายังเตรียมไว้อยู่สำหรับทุกคนนะครับที่เคยมีข่าวบอกว่ากรณีที่เราไม่ได้เตรียมสำหรับคนที่จ่ายเองต้องไปจ่ายเองอะไรไม่จริงเราเราเตรียมสำหรับคนป่วยทุกคน
ค่ะ อืม อ๋อ
เพียงแต่ว่าเรากำลังเตรียมในระบบที่เราคิดว่าสีเขียวเนี่ยรักษาในแบบนี้จะเหมาะที่สุดสีเหลืองแบบนี้เหมาะที่สุดโดยเฉพาะสีเหลืองสีแดงนี้เราไม่ได้ลดค่าใช้จ่ายอะไรลงเลยนะครับยังเหมือนเดิมทุกประการดังนั้นมั่นใจมากๆว่าสีเหลืองสีแดงเนี่ยมีเตียงมีอะไรพร้อมค่ารักษาไม่เป็นอุปสรรคใดๆทั้งสิ้นเพียงแต่สีเขียวซึ่งไม่มีอาการตอนนี้ที่เราพยายามจะปรับอันนี้อันนี้คำว่าเรานี่คือกระทรวงสาธารณสุขท่านก็พยายามจะปรับให้มันเป็นลักษณะที่ดูแลตัวเองมากขึ้นนี้ต้องยอมรับว่าให้พี่น้องประชาชนดูแลตัวเองมากขึ้นแต่ว่าการดูแลตัวเองมากขึ้นเนี่ยถ้าแม้จะต้องมีบริการที่เข้าไปก็ต้องมีค่าใช้จ่ายลงไปให้เช่นค่ายาต่างๆก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายค่าตรวจคัดกรองก็ยังยืนยันนะไม่เสียค่าใช้จ่ายแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้สวชจะเปิดกลุ่มเสี่ยงให้ไปรับชุดตรวจ
อือฮึ อือฮึ ค่ะ
เอ ที เค ได้ใหม่ตามร้านขายยาตามหน่วยบริการได้ฟรีครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นก็มั่นใจว่าถ้าท่านเป็นกลุ่มเสี่ยงตรวจบวกพบว่าบวกเรามีระบบลงไปดูถ้าพรุ่งนี้มีระบบดูแลผู้ป่วยนอกรับยากลับไปทานที่บ้านกักตัว
อืม อ๋อ ค่ะ
สองสาม วันอาการดีขึ้นก็เชื่อว่าตรงนี้แม้จำนวนผู้ป่วยจะเยอะนะครับแต่เชื่อว่าระบบสาธารณสุขน่าจะรองรับได้ครับผม
เรามีเพดานของการรักษาพยาบาลไหมคะว่า คนหนึ่งจำกัดเท่าไรยังไงคะท่านคะ?
จริงๆเราเราเราคิดค่าเฉลี่ยก็จริงแต่เราไม่ได้จำกัดตรงนั้นจะขึ้นอยู่กับรายการผมยกตัวอย่างสีแดงที่เราเคยจ่ายสูงสุดที่
อืม
เก้าแสนกว่าบาทต่อรายอันนั้นคือทั้งใส่ท่อช่วยหายใจรักษาอยู่เกินสามสิบวันด้วยซ้ำไป
โอ้โฮ อ้อ ค่ะ
ต้องเรียนนะครับถ้าจำเป็นต้องรักษาเต็มที่ก็ต้องรักษาเต็มที่แต่ว่า
อือฮึๆ
ส่วนใหญ่เนี่ยก็ต้องเรียนว่าขนาดนี้มันสีเขียวเนี่ยก็ไม่ถึงค่าใช้จ่ายจริงๆก็ระดับหมื่นกว่าบาทอยู่บ้านวันละ หนึ่งพัน บาทอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับหน่วยบริการก็ก็ค่อนข้างจะพอใจตรงนั้นเพียงแต่
อือฮึ
สีเหลืองสีแดงเนี่ยยังไงก็ต้องเรียนว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยค่อนข้างจะสูงเราก็เตรียมไว้ครับผม
อืม ค่ะ กรณีถ้าหากว่าเรา เราเห็นกลุ่มที่อาการหนักอะนะคะคุณหมอ ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุหรือว่าเด็กเล็กก็ตาม แล้ว เอ่อ ยังไม่ ยังไม่สามารถติดต่อกับ หนึ่งสามสามศูนย์ ได้ หรือว่าเจ้าหน้าที่ยังไม่ทันได้ติดต่อกลับมา แต่คนไข้อาจจะอาการ น่าห่วง สามารถ walk in ไปโรงพยาบาลรัฐ พานั่งรถ
ได้เลยครับต้องแนะนำเลยครับว่าไปได้เลยครับเพราะว่าไม่ควรจะรอเพียงแต่ตรงนี้นะครับถ้าคิดว่ามีอาการที่เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่แย่ลงอันนี้ขอแนะนำให้ไปยังหน่วยบริการที่ใกล้ที่สุดเลยครับ
ส่ง จะไม่โดนปฏิเสธ
คือ
จะไม่บอกเตียงไม่มีนะ อะไรอย่างงี้ ไม่มีเลยใช่ไหมคะ ต้องยังไงก็รับ
โดยโดยระบบต้องเรียนว่าโดยระบบตั้งแต่นโยบายเนี่ยไม่มีนโยบายที่จะให้ปฏิเสธใดๆแต่ก็เข้าใจนะครับบางครั้งก็เกิดปัญหาหน้างานบางครั้งก็ดูเหมือนจะผิดพลาดในบางประเด็นบ้างอะไรอย่างเงี้ยทางผู้บริหารก็ต้องลงไปขันน็อตบ้างแม้กระทั่งในสปช.
อือฮึ ค่ะ อือฮึ อืม
เราเองเนี่ยบางครั้งเราให้นโยบายการตอบคำถามแล้วก็อาจจะมีการผิดพลาดเกิดขึ้นอันนี้ต้องยอมรับว่าเป็นไปได้แต่ว่าในแง่ของนโยบายยืนยันนะครับว่าถ้ามีอาการหนักหรืออะไรต่างๆเนี่ยใกล้ที่สุดต้องรับเข้าไปดูแล
อ๋อ อือฮึ
อันนี้ไม่ใช่เพียงนโยบายสปช.ก็กระทรวงสาธารณสุขท่านก็ยืนยันอย่างนั้นเพียงแต่สปช.เราทำหน้าที่ไปจ่ายค่าดูแลค่ารักษาพยาบาลเพราะฉะนั้นถ้าเป็นฉุกเฉินแม้จะไปโรงพยาบาลเอกชนในระบบนอกระบบเนี่ยก็จะตามไปให้บริการแล้วก็ไปจ่ายค่าบริการตรงนั้นก็ยังให้ความมั่นใจนะครับว่านโยบายเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าหน้างานติดปัญหาอย่างไรไม่ได้เป็นไปตามที่เราบอกเนี่ยกรุณาโทรกลับมาบอกเราอีกนิดนึงหรือว่าเพิ่มไลน์เป็นเพื่อนกับเรานี่จะดีที่สุดนะ
อือฮึ อือฮึ ค่ะ อา
at sign เอ็น
ค่ะ
เอส แล้วเทคกลับมาหรือว่าพิมพ์อักษรอะไรกลับมาให้เรานิดนึงว่าเป็นยังไงถ่ายรูปกลับมาเราจะได้เข้าไปลงดูแลช่วยเหลือตรงนั้นหน้างานได้อย่างเต็มที่นะครับ
ค่ะ อา โอ้ แสดงว่าช่องทางการติดต่อสื่อสารกับ สปสช. ไม่ได้ยากนะ LINE ก็เห็นภาพถ่ายภาพอะไรถนัดเลยนะคะคุณผู้ฟัง
ได้ครับอยากจะแนะนำเรื่องไลน์เป็นเต็มที่เลยเพราะว่าถ้าเป็นโทรศัพท์เนี่ยท่านโทรไม่ติดแล้วจะหงุดหงิดมากนะครับแต่ว่าถ้าเป็นไลน์เป็นเพื่อนเนี่ยถ่ายรูปส่งเข้ามาก่อนอะไรเข้ามาก่อนซึ่งเวลาเราพูดไลน์ในคนไทยเนี่ยไม่น่าจะมีใครไม่เข้าใจนะต้องต้องเรียนว่าเพิ่มเป็นเพื่อนไม่น่าจะยุ่งยากมากก็
นะคะมือถือก็ง่าย อืม อาๆ เออ <chuckles> ค่ะๆ อือฮึ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางตรงนี้ด้วยเลยนะครับ
ค่ะคุณหมอคะ
ครับ
แล้วอย่างกรณีที่บอกว่าจะแจก เอ่อ ชุดตรวจ เอ ที เค นี่เราจะเข้าถึงยังไง เงื่อนไขกติกาการแจกยังไงบ้างคะค่ะ
ก็จริงๆหลักๆก็เหมือนเดิมนะครับถ้าเรามีแอปพลิเคชันเป๋าตังเราก็เข้าไปประเมินความเสี่ยงแล้วก็มันจะมี
อือฮึ อา
คิว อาร์ code ให้เรา คิว อาร์ code เสร็จก็จะบอกขึ้นมาว่าเราที่เรายืนอยู่เนี่ยใกล้ๆมีหน่วยบริการใดที่จะเปิดให้ไปรับไปรับเสร็จเราก็ยื่น
ค่ะ
คิว อาร์ code เขาก็สแกน คิว อาร์ code ก็มอบให้เราสองชิ้นแล้วก็จะแนะนำเราแต่หากเราไม่มีแอปพลิเคชันไม่มีโทรศัพท์มือถือท่านก็ถือบัตรประชาชนของท่านเนี่ย
อา อา ไปยื่น
ไปยังหน่วยบริการได้ใกล้เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะเปิดชื่อนะครับว่าหน่วยบริการมีตรงไหนบ้างในเว็บไซต์นะครับ
ค่ะ
ในส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านยาทั่วประเทศประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ล้านนะครับของเดิมประมาณ
อือฮึ
ห้าหกร้อย ล้านแล้วก็มีอีกพันกว่าล้านที่เข้ามาโครงการนี้นะครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวเราเปิดเผยในเว็บไซต์แล้วทางพี่น้องประชาชนก็เข้าไปดูในนั้นพรุ่งนี้นะครับดีเดย์ก็คือพรุ่งนี้วันที่หนึ่งหลังจากเที่ยงคืนเนี่ยเข้าใจว่าแอปเป๋าตังจะมีการอัปเดต
ไปใช้บริการ พรุ่งนี้ โอ้ อือฮึ
แอปพลิเคชันให้ใหม่ท่านอัปเดตปุ๊บก็จะเปลี่ยนหน้าจอในเรื่องของตรงนี้เข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะ อันนี้ไม่ต้องมีอาการใช่ไหมคะคุณหมอ เราสามารถไปขอรับเพื่อตรวจสอบสุขภาพ
ส่วนใหญ่เราควรจะประเมินความเสี่ยงก่อนอย่างเช่นว่าเราอยู่ใกล้ชิดผู้ติดเชื้อหรือว่าเราเป็นกลุ่มเสี่ยงต่างๆก็ต้องเรียนนะครับโดยทฤษฎีเราไม่แนะนำให้ทุกคนอยู่เฉยๆก็มาตรวจ
อืม อา
เพราะว่าโดยโดยหลักเนี่ยควรจะเป็นคำว่ากลุ่มเสี่ยงกลุ่มเสี่ยงก็เดี๋ยวท่านไปประเมินเนี่ยสักสามข้อ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดใกล้บ้านมีคนป่วยในบ้านมีคนป่วยหรือว่าออกไปนอกบ้านแล้วไม่ได้ใส่หน้ากากเพียงพออะไรต่างๆเหล่านี้
ค่ะ
อันนี้ท่านเป็นกลุ่มเสี่ยงท่านควรจะตรวจในระหว่างตรวจท่านก็กักตัวสักสามวันห้าวันถ้าเราปฏิบัติอย่างนี้ก็เชื่อว่าจะช่วยลดการแพร่กระจายเชื้อลงได้นะครับ
อือฮึ ค่ะ แล้วมีจำกัดจำนวนไหมคะ ใน หนึ่งพันหกร้อย ล้านที่จะจัดแจก
อ่ารอบรอบนี้เราจริงๆไม่ได้จำกัดเพราะเราให้หน่วยบริการคือร้านขายยาเป็นคนซื้อของมาเพราะคราวที่แล้วเราจำกัดจำนวนเนี่ยมีปัญหาเรื่องการกระจายมากเลยแต่เราจะมีบริษัทต่างๆที่จะไปกระจายของชุดตรวจให้กับทางร้านยาบ้างหน่วยบริการบ้างครับบางตัวเนี่ยเป็นสินค้าผลิตในประเทศไทยเพราะฉะนั้นเรามีหลายตัวและองค์การเภสัชกรรมเนี่ยท่านก็ซื้อในราคาถูกมากระจายผ่านตรงนี้ให้เราด้วย
ค่ะ อ๋อ ใช่ อือฮึ
ก็คิดว่าน่าจะมีความเพียงพอนะครับแล้วก็จะดูสถานการณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าถ้าเปลี่ยนแปลงอย่างไรจะประกาศจะยกเลิกเมื่อไหร่เดี๋ยวจะชี้แจงอีกครั้งหนึ่งแต่ตอนนี้ยังไม่ได้มีการจำกัดจำนวนอะไรนะครับครับ
อือฮึ ค่ะ โอ้ ได้เลยค่ะ คุณผู้ชมที่คุณผู้ฟังที่ติดตามฟังอยู่ก็เตรียมตัวได้เลยนะคะ วันพรุ่งนี้นะคะ ประเมินตัวเองก่อนนะคะ ถ้าไม่เสี่ยงไม่ต้องไปรับนะคะ ให้คนอื่นที่เขาเสี่ยงรับก่อนละกันนะคะ แบ่งๆกันไปนะคะ เอาละค่ะ ยังไงต้องกราบขอบพระคุณคุณหมอจเด็จอย่างยิ่งเลยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะคุณหมอ
ขอบคุณนะคุณ ONUMA ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ